ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราจะมาโชว์ให้ดูว่าหนึ่งวันเราทำอะไรกันบ้าง ก็คือตอนนี้เรากำลังเดินไปเรียนอยู่ คือเราอยู่หอใกล้ ใกล้มอมากแบบที่เดินไปได้อะ เนี่ยทุกคนอันนี้คือเอาไว้กินข้าวเที่ยงเป็นแบบ มีโรงอาหารเอาไว้กินข้าวเที่ยง แล้วเราแค่เพิ่งเดินออกมาจากหอแล้วเราก็เดินถึงเลย หอเราคือสีเหลืองๆ <laughs> ใกล้มากทุกคนขนาดตื่นช้ายังทันอะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าเมืองนี้ก่อสร้างเยอะมากเห็นไหม เขาพัฒนาอยู่ทุกคน จะทำรถไฟใหม่ ทุกคนเราเจอเพื่อน มิน นี่เราเจอเพื่อนทุกคน
สวัสดีค่ะ หนาวมากค่ะ
มีเรียนกี่โมง
มีเรียนบ่ายโมง แต่ว่ามากินข้าวก่อน
โอ้ โอ้
ใช่เจอละ
10
โอ้ ตึกไหนอะ
ฮะ
ตึกไหน
พักไซเราจะพาไปดูนะทุกคนข้างใน
อ๋อโอเค
เย้ นี่ทุกคนตึกของเราสูงเข้าไป อันนี้
ตึกของจินนี่นะคะ
แล้วมินจะไปไหน มินไม่ได้ มินจะไปกินข้าว
ยังมีได้ไปกินข้าวนะคะเพื่อน
ถึงแล้วทุกคนนี่คือของเรา นี่คือตึกของเรา มันจะเป็นแบบ ตึกศิลปะ ตรงนั้นมีสตาร์บัคนะทุกคน เราเข้ามาในห้องแล้ว นี่คือเพื่อนของเรา ไม่บล็อก สวัสดีค่ะ สวัสดี นี่คือเพื่อนของเรา
As a world, we're becoming waste rich.
เราจะเห็นแล้วทุกคนกำลังจะไปกินข้าว กินข้าว ว่ากินข้าว หิว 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 เดี๋ยว เราต้องเดินขึ้นไปข้างบนทุกคน โชว์ ที่นี่เป็นตึกอาร์ตก็เลยจะมี ห้องเวิร์กช็อปเต็มไปหมดเลย แล้วก็จะมีพวก โชว์งานตรงนี้ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างหน้าว่าอีกเราเจอใครใคร
Hi, hello, how are you, Danny?
เรากำลังรอคิวอยู่ พอเข้ามา แต่อันนี้คือข้าวเที่ยงของเรา คือข้าวมัน เศร้าๆนิดนึง No. Thank you. What do you get? A rice and fries? นี่คือเพื่อนของเรา Hi วิลลี่ <laughs> ข้าวก็จะเป็นแบบนี้ก็คือไก่กับ fries ประมาณ 2.95 ปอนด์เรากินข้าวเสร็จแล้ว เรากำลังจะไปเรียนวิชาต่อไป ให้ดูน่ารักมากดูสิ นี่มันจะมีงานเต็มไปหมดเลยทุกคน เมื่อเช้าเราเรียน collaborations ไปเรา collab กับ Beam for Water มันเป็นแบบว่าปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งในอังกฤษ แต่ว่าเราจะโฟกัสที่ Birmingham ใช่ไหมพวกเราเพราะเราอยู่ Birmingham แล้วเสร็จแล้วเราก็จะหา solution ของมันเพื่อไป present กับ client ทุกคนว่าแบบว่าเราจะช่วยเหลือคนในประเทศนี้ยังไง แล้วเราก็จบวิชานั้นไป ตอนนี้ก็เป็นวิชาใหม่ก็คือ Leadership and Networking เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันแล้วเราจะมาบอกว่ามันเป็นยังไงบ้างนะทุกคนใช่ไหม
ไม่
Say hi to my vlog. <laughs> Hi. Come on, buddy. Hi. <laughs> ถ้าเรามี super power อยากมีอะไรนะดูดิเราเลิกแล้วทุกคน เย้มืดแล้วทุกคนดู เลิก4 โมง เรียนตั้งแต่10 โมงถึง4 โมง เสียสติไปแล้วตอนนี้ ขอเราออกจากที่นี่ก่อน เราจะพาทุกคนไปร้านที่เพิ่งเปิดใหม่ที่ popular มากใน Birmingham ตอนนี้ นี่คือ City Center ของ Birmingham ทุกคน เราจะพาไปเฮจี
I forget.
เฮจีมันมาเปิดเฮจีเฮจีเฮจี
Yay!
วันนี้มันรถทุกคน ทุกคนภารกิจเรายังไม่จบ เราจะพาทุกคนไปโคเวนทรีดูสถานีรถไฟของ Birmingham
Goes through to London Euston, service calling at Birmingham International, Coventry and London Euston, arrival time 20:06.
เราฝั่งไหน นี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่โคเวนทรีเพื่อนมาหาเพื่อนแล้วก็คือเอาเฮทีมาจาก Birmingham ทุกคน นี่คือ station ของ bus ของโคเวนทรีนะทุกคน อยู่แถวหอทราย หอทรายดีมาก ใครอยากจะมาโคเวนทรีก็มาอยู่หอทราย <laughs> เฮ้ย ซื้อไปเลยปะ ทุกคนอันนี้อร่อยมากอันเนี้ย มีไข่ต้ม
กำลังทำให้ข้าวมันไหม้
ขอไปกินก่อน ลาก่อนทุกคน จบแล้วหนึ่งวัน with me นะทุกคนสนุกหรือเปล่า อยู่กันมาตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่ม ก็เป็นเวลาที่ยาวนานมาก อยู่กันตั้งแต่ยังมีหน้าม้าจนหน้าม้าหายไปแล้ว ก็สำหรับใครที่สนใจ อยากจะเรียนต่อแบบนี้ทักพี่ Mango ไปเลยก็ได้ เพราะว่าตอนแรกอะ เราก็ lost มาก ไม่รู้ว่า จะต้องเรียนอะไร จะต้องไปทางไหนอะเข้าใจปะพี่เขาก็จะแบบแนะนำทุกอย่างเลยว่า สมมติว่าเราสนใจสายที่เป็นแบบดีไซน์แต่เราอยากได้แบบ business ด้วยเขาก็จะแนะนำว่า เออมามหาลัยนี้ไหมมาเอกนี้ไหมลองคณะนี้ไหมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะส่ง list มาให้เราเลือก แล้วเราก็เลือกมหาลัยได้หมดเลยเลือกเมืองเลือกมหาลัยเลือกอะไรทุกอย่าง แล้วพี่เขาก็จะแบบ คอยช่วยเรื่องแบบเรื่องหอเรื่องวีซ่าทุกเรื่องอะตอบเร็วด้วยเคยมีปัญหาเรื่องวีซ่าใช่ไหมกลัวว่าเอ๊ะเอกสารเราจะครบไหมก็เลยแบบว่าถามพี่เขาไปตอนแบบ ตอนประมาณเที่ยงคืน <laughs> ว่าแบบพี่อันนี้ครบไหมแล้วพี่เขาก็แบบตอบว่าทุกคนคือ standby มากแต่ว่าทักไปเวลาที่ไม่แย่ขนาดนั้นก็ดี โอเค จบแล้วถึงวันนี้ รัก Mango บ๊ายบายทุกคน